อ่าสวัสดีครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้คลิปนี้มา เว้าเรื่อง กล้วยหอมพันธุ์เขียวนะครับผม กล้วยหอมตามที่ผม ผมหูนะครับ ขอออกตัวก่อนนะครับ ผมยังรู้แค่นิดหน่อยพี่น้องเนาะกับหูแค่นิดหน่อย นะครับ ท่านผู้รู้ที่รู้มากกว่าผมก็ได้โปรดชี้แนะด้วยนะครับผม นี่คือกล้วยหอม กล้วยหอมพันธุ์เขียวพี่น้อง เป็นชนิดเป็นพันธุ์นะครับ ที่สองพี่น้อง ผมรู้มีทั้งหมด นะครับ น่าจะประมาณ สามพี่น้องน่าน่าจะประมาณสาม สามชุดเนาะสามหมวดสามสายพันธุ์กันละกันผมนี่คือนะครับพันธุ์ที่สองพี่น้อง พันธุ์หนึ่งพี่น้องหน่วยประมาณนะครับ นะเพื่อนว่ากล้วยหอม ยังไรพี่น้องหน่วยหน่อยๆครับผมหน่วยประมาณนะครับยาวประมาณสักคาหนึ่งมือพี่น้องที่มันเป็นอ่า เล็กๆนะพี่น้องเนาะถ้าใครรู้ก็ช่วยนะครับ ช่วยบอกช่วยชี้แนะด้วยเด้อนะครับผม ผมเบิ่งแต่กล้วยหอมมูน้อยหน่อยๆพี่น้องน้อยหน่อยๆเนาะน้อยเพิ่นว่า ครับประมาณคาเหนียวมือเนาะประมาณเนี่ย ครับ อันนั้นพันเหลืองแล้วอันนี้คือพันเขียวพี่น้องผม เวลาสุกเขาจะไม่เหลืองนะผมนะผม เขาจะไม่เหลือง นะผมเขาจะเขียวเนาะมีอยู่ประมาณนะครับผม เอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับผมเครือนี้มีอยู่เก้าหวีนะครับเก้าหวีเก้าหวี นะครับผมนี่ครับกำลังเจกำลังได้ทีเนาะ ครับนี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่า ปลูกกล้วยพี่น้องเนาะกับการปลูกนะครับ การปลูกให้ปลูกตรงที่ นะครับมีน้ำเฉอะแฉะ ก็ยิ่งดีนะครับพี่น้องเนาะบ้านเฮาก็สิปลูกอยู่ นะครับหลังห้องน้ำ นะครับผมหลังห้องน้ำเรียกว่าหลัง เฮาอาบน้ำพานพี่น้องขอให้มี เป็นน้ำเฉอะแฉะนะครับผม ครับ เพราะว่าอย่างครับเพราะว่าเนาะต้นกล้วยนี่นะครับต้นกล้วยหอมชอบ นะครับชอบน้ำมากพี่น้องไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมหรือกล้วยธรรมดาพี่น้องหรือว่าจะเป็นกล้วย ต่างๆพี่น้องเนาะอืมกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยหยังก็ตามใจพี่น้อง นะครับผมนี่ ครับ นี่พี่น้องมันว่าปลูกกล้วยนะครับนี่คือ กอนี่น่าจะเป็นเครือที่ห้าหกเจ็ดพี่น้องครับผมนี่ครับผมเครือเนาะครับ เครือยาวประมาณนะครับ ยาวประมาณ ประมาณเมตรห้าสิบครับผมนี่พี่น้องเห็นนะครับผมอ่าครับ นี่คือสายพันธุ์ที่สองพี่น้อง อ่าเป็นว่ากล้วยหอมพันธุ์เขียวนะครับผม แต่ว่านะครับจะมีอีกพันธุ์หนึ่งพี่น้องหน่วยใหญ่นะครับ หน่วยใหญ่หน่วยยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรพี่น้องครับผม หน่วยใหญ่ยาวยี่สิบเซนติเมตร ครับ สายพันธุ์นั้นนะครับจะไม่มีหวีเยอะพี่น้องครับจะไม่มีหวีเยอะจะมีประมาณสองสามหวีครับผม จะมีประมาณสองสามหวีเนาะครับบ่มีหวีเยอะพี่น้องจะมีประมาณสองสามหวี นะครับแต่ว่าลูกใหญ่พี่น้องลูกใหญ่นะครับลูกยาวประมาณ ยาวประมาณ ผมว่ามันยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรพี่น้องความยาวความใหญ่นะครับความใหญ่ก็จะประมาณ พี่น้องประมาณท่อ พี วี ซี นิ้วครึ่งนะผมเนาะประมาณ เท่าท่อ พี วี ซี นิ้วครึ่งพี่น้องเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าท่อด้ามเสียมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผมเนี่ย กำเต็มนะครับผม นั่นคือสายพันธุ์ที่ที่สามพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้ามีถ้าใครคิดว่าไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ก็ช่วย โปรดชี้แนะนะครับบอกผมด้วยเด้อครับผมยินดีที่จะรับฟังนะครับ รับฟังพี่น้อง แปดเก้าหวีพี่น้องกินบ่เมด กำลังเต็มที่กำลังเต็งตึงนะครับคิดว่าน่าจะไม่เกิน เจ็ดวันครับผม แต่ว่าเขาบตัดไปโบมนะครับไปโบม ไว้ เกินว่ากล้วยสุกค่าเครือแต่ว่าเขาจะไม่เหลืองนะครับผมเขาจะไม่เหลืองเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะครับถ้าว่าสังเกตนะครับเขาจะมีหน่วยพี่น้อง เปลือกกึมๆจากหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อนะครับกึมๆหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับ เอิ้นว่ากล้วยหอมสายพันธุ์เขียวพี่น้องสุกแล้วไม่เหลืองนะครับเอ่อหน่วยเล็กๆครับหน่วยเล็กๆสุกแล้วจะเหลืองนะครับผมเล็กๆเออเอิ้นว่ากล้วยหอมนะพี่น้องอ่าหน่วยเล็กๆนะครับผม นะครับ นะครับที่เป็นใส่ถุงปกติขายอยู่ในตลาดถุงละยี่สิบสามสิบบาทพี่น้องนะครับผมอ่าผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกนะต้องขอกราบ ประทานอภัยหลายๆพี่น้องครับผมนี่นะครับผมอ่า ครับผมนี่ครับหนึ่งสอง สามพี่น้องอู้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพี่น้องเก้าพี่น้องก็มีเก้าหวีครับผม มีเก้าหวีแต่ละหวีนะครับผมแต่ละหวีพี่น้องผมแต่ละหวีนะครับแต่ละหวีนับดูก่อนพี่น้องครับผม อ๋อนะครับผม อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดนะครับ นะครับ สิบหกหน่วยครับสิบหกลูกนะครับผมแต่ละหวีมีอยู่สิบหกลูก สิบหกคูณเก้า โอ้พี่น้องครับผม สิบหกคูณเก้า เป็นตัวแรกพี่น้อง เกือบหกสิบหน่วยครับผมสิบหกคูณเก้านะครับผมนี่ ครับผมเครือใหญ่ พี่น้อง ผมเครือใหญ่เนาะก็สูงจากพื้นดินนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบเซนติเมตรพี่น้องนะครับเก้าเครือพี่น้องผม เก้า ผม เก้าหวีหวีละสิบหกหน่วยนะครับผม หวีละสิบหกหน่วยพี่น้องอยากได้ พันธุ์พี่น้องไปปลูกเนาะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ว่า จะแจกพี่น้องเพราะว่ามีนะครับมีอยู่สามต้นพี่น้องยังไม่ออก ยังไม่ออกลูกนะครับผม มีอยู่สามต้นหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมห้าต้นแต่ว่านะครับไม่ไม่มีต้นอ่อนนะครับพี่น้อง นี่ผม นี่คือนะครับสายพันธุ์ นะครับสายพันธุ์กลางเป็นกล้วยหอมพันธุ์เขียวนะครับผม ให้พี่น้องมึงนะครับ ให้ดูนะครับผม พี่น้อง นี่นะครับผมนี่นะพี่น้องอ่ะ ย้ำนะครับถ้าใครมีนะครับถ้าผู้ใดมีนะครับคิดว่าผมพูดบรรยายไปไม่ถูกนะครับ ก็ได้โปรดขอความกรุณาชี้แนะ ผมด้วยนะครับพี่น้อง มันบ่แมนดอกกล้วยหอมพันธุ์นี้บ่ซื้อว่ายังสั้นไม่ใช่ชื่ออย่างนั้น ไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับผมยินดีรับฟังครับผมยินดีรับฟังพี่น้องยินดีรับฟัง และนำไปปฏิบัติไม่มีข้อโต้แย้งอย่างอื่นเลยครับผม เพราะผมไม่ใช่คนนะครับพี่น้องหู้ เยอะแต่ พูดไปตามที่เห็น ตามแบบพี่น้อง สวนหลังบ้านครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง นะครับผมนี่คือนะครับ บรรยากาศสวนหลังบ้าน กล้วย หอม นะครับ ผมเอ่นว่าสายพันธุ์เขียวสุกแล้วเขียวไม่เหลืองครับผมขอบคุณครับผมติดตามคลิปต่อไปครับคลิปดีมีประโยชน์ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผม สวัสดีครับผม